โอ้ชีวิตเธอ อยู่ตามเขาลำนาวป่า ตระเวนชายแดน เหมือนดังพรานล่องพนา ต้องนอนกลางดิน
ถนอม คงต้องยอมหนีรบเมื่อพบ แดนที่ถิ่นงาม ลงมาเป็นสายเป็นน้ำตกบ้านเรามีแนวทิวเขาฟ้าเป็นเขตขัน
ต้องกินล้วนอาหารมีในป่า สุดทรมา เพียงใดเธอไม่ท้อเลย เมื่อยามค่ำคืน มีเพียงนวลแสงจันทร์ส่อง ริ่งเรไรร้อง ทำนองดนตรีที่เคย ตกดึกเหน็บหนาว กายใจ ไม่เห็นเธอเอื้อนเอ่ย โอ้น่าชมเชย
แม่ทำชุด
สมเป็นยอดตำรวจชายแดน หากเธอระทม นอนสมเพราะพิษไข้ป่า อยู่แดนกันดารร้าวรานน่าเบื่อระอา ขาดคนเอาใจ ห่างไกลทั้งมวลมิตรสนิทนา อยู่ตามประสา เชื้อชายชาติอาชาใน เมื่อยามค่ำคืน เธอนอนไม่สุขเหมือนผู้อื่น ต้องนอนกอดปืน ประจนศัตรูสู้ภัย ชีพดับสลายความตาย คือเกียรติที่เธอได้ โอ้เราชาวไทยเห็นใจ ยอด ตำรวจชายแดน โอ้ชีวิตเธอ อยู่ตามเขาลำเนา ป่า ตระเวนชายแดน เหมือนดังพรานล่องพนา
ต้องนอนกลางดิน ต้องกินล้วนอาหารมีในป่า
สุดทรมาน เพียงใดเธอไม่ท้อเลย
เมื่อยามค่ำคืน มีเพียงนวลแสงจันทร์ส่อง ริ่งเรไรร้องทำนองดนตรีที่เคย ตกดึกเหน็บหนาวกายใจ ไม่เห็นเธอเอ่ย โอ้น่าชมเชยสมเป็น ยอดตำรวจชายแดน
หากเธอระทม นอนสมเพราะพิษไข้ ป่า อยู่แดนกันดาร ร้าวรานน่าเบื่อระอา
ขาดคนเอาใจ ห่างไกลทั้งมวลมิตรสนิทนา อยู่ตามประสา เชื้อชายชาติอาชาใน
เมื่อยามค่ำคืน เธอนอนไม่สุขเหมือนผู้ อื่น ต้องนอนกอดปืนผจญศัตรูสู้ภัย
ชีพดับ สลายความตายคื เกียรติที่เธอได้ โอ้เราชาวไทยเห็นใจ ยอดตำรวจชายแดน
เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณี ต่อประชาชน อดทน ต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหว ต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตน ให้เป็นประโยชน์ต่อปวงชน ดำรงตน ในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันมิเคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเมาร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันมิเคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเมาร้ายเพื่อประชา ผิดกฎหมาย ได้เลยมาเนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกเพื่อให้ประชา ดำรงสถาพรชัย ผิดกฎหมาย ได้เลยมาเนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกเพื่อให้ประชา ดำรงสถาพรชัย เกิดมาแล้วต้องตาย
เชิดชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน
ปราบภัยและพกพานให้เข็ดขาม เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้นเราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและขอพานให้เป็นขาม เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้น ตำรวจไทย
โอ้ชีวิตเธอ อยู่ตามเขาลำนาวป่า ตระเวนชายแดน เหมือนดังพรานลองพนา ต้องนอนกลางดิน ต้องกินล้วนอาหารมีในป่า สุดทรมา เพียงใดเธอไม่ท้อเลย เมื่อยามค่ำคืน มีเพียงนวลแสงจันทร์ส่อง ริ่งเรไรร้อง ทำนองดนตรีที่เคย ตกดึกเหน็บหนาว ก ยใจ ไม่เห็นเธอเอื้อนเอ่ย โอ้น่าชมเชยสมเป็นยอดตำรวจชายแดน หากเธอระทม นอนสมเพราะพิษไข้ป่า อยู่แดนกันดาร ร้าวรานน่าเบื่อระอา ขาดคนเอาใจ ห่างไกลทั้งมวลมิตรสนิทนา อยู่ตามประสา เชื้อชายชาติอาชาใน เมื่อยามค่ำคืน เธอนอนไม่สุขเหมือนผู้อื่น ต้องนอนกอดปืน ประจนศัตรูสู้ภัย ชีพดับสลายความตาย คือเกียรติที่เธอได้ โอ้เราชาวไทยเห็นใจ ยอด ตำรวจชายแดน
โอ้ชีวิตเธอ อยู่ตามเขาลำเนาป่า ตระเวนชายแดน เหมือนดังพรานล่องพนา
นอนกลาง ต้องกินล้วนอาหารมีในป่า
สุดทรมาน เพียงใดเธอไม่ท้อเลย
เมื่อยามค่ำคืน มีเพียงนวลแสงจันทร์ส่อง ริ่งเรไรร้องทำนองดนตรีที่เคย ตกดึกเหน็บหนาวกายใจ ไม่เห็นเธอเอ่ย โอ้น่าชมเชยสมเป็น ยอดตำรวจชายแดน
หากเธอระทม นอนสมเพราะพิษไข้ป่า อยู่แดนกันดาร ร้าวร
น่าเบื่อระอา
ขาดคนเอาใจ ห่างไกลทั้งมวลมิตรสนิทนา อยู่ตามประสา เชื้อชายชาติอาชาใน
เมื่อยามค่ำคืน เธอนอนไม่สุขเหมือนผู้ อื่น ต้องนอนกอดปืน ผจญศัตรูสู้ภัย
ชีพดำสลายความตายคือเกียรติที่เธอ ได้ โอ้เราชาวไทยเห็นใจ ยอดตำรวจชายแดน
ในนามของข้าราชการตำรวจ ทหาร พลเรือน ตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่า ขอประทานกราบทูล กล่าวคำประกาศถวายสดุดีเทิดพระเกียรติแด่พระรูปพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งประดิษฐานณกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 ครับมารยานามว่าในบิดาแห่งทหารเรือไทย พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถหลายอย่าง ทางด้านกีฬาทรงสนพระทัยกีฬามวยและกระบี่กระบอง ทรงโปรดกีฬาแล่นใบในทะเลมากที่สุด ด้านดนตรีทรงมีความชำนาญทางด้านดุริยางค์นี้ พระองค์ทรงค้นคว้าศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณจากตำราไทย ทรงเขียนตำราสมุนไพรด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์เอง พระองค์ทรงรักษาผู้เจ็บป่วยทั่วไปโดยไม่คิดค่ารักษาพยาบาลแต่อย่างใดก่อน หลังจากพระองค์ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงทหารเรือได้ไม่นาน ก็ทรงกราบถวายบังคมทูลลาออกจากราชการ เนื่องด้วยทรงประชวรเพราะโรคภายใน และเสด็จออกประทับที่ชายทะเลปากน้ำเมืองชุมพร ณ ที่ซึ่งพระองค์หมายจะทำสวน เผอิญทรงประชวรเพราะโรคหวัดใหญ่เพียง3 วัน ก็สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2466 ด้วยพระกรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประเทศชาติ และปวงชนชาวไทย กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 ถึงชายแดนที่ 41 ตั้งขึ้นที่บ้านทุ่งเบี้ย ตำบลขุนสทิง อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร โดยเมื่อวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2537 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดศาลพลเรือเอกพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และเปิดป้ายกองการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 ซึ่งหน่วยได้ยึดถือวันดังกล่าว เป็นวันคล้ายวันสถาปนากองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 ค่ายอาภากรเกียรติวงศ์สืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้
ตาชาใน
เมื่อยามค่ำคืน เธอนอนไม่สุขเหมือนผู้ อื่น ต้องนอนกอด